นี่เราคุยกันเรื่องโกรธ คุยเรื่องเสียใจ คุณว่าเราทุกวันนี้เราเราโกรธเพราะอะไรคะ แล้วเราเสียใจเพราะเพราะอะไรอะเนาะหลักๆอะเนาะมันก็มาจากคนรอบตัวเรานี่แหละใช่ไหมคะ โกรธก็เพราะมีคนบางคนมาพูดจาอะไรบางอย่างให้เราโกรธหรือสถานการณ์บางอย่างรอบๆตัวเรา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 เห็นแล้วเรารู้สึกแบบ รับไม่ค่อยได้ <laughs> จี๊ดจี๊ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วหลินไปฟัง อันนี้ต้องบอกว่าหลินไปฟัง TED Talk อันนึง ซึ่งดีมาก TED Talk มันเป็นมันตรงกับความคิดของเรา แล้วหลินรู้สึกว่าเขาจับประเด็นได้ดีหลินขออนุญาตอ้างอิงอันนี้ คนไหนที่สนใจอยากฟังไปฟังได้นะคะ เขาชื่อ Frederick Imba พูดในหัวข้อชื่อ How not to take things personally มันก็อาจจะเหมือนกับแบบ เฮ้ย อย่าถือเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวมันก็ดูแปลตรงตัวไป ภาษากันเองกันเองก็จะแบบ เราอาจจะเรียกกันว่า อย่าโกรธกันนะเพื่อนก็ได้ don't take things personally หรือมันอาจจะเป็นแบบ เฮ้ย อย่าคิดมาก อย่าเอาไปคิด อย่าเก็บไปคิด อย่าไปใส่ใจกับมันนึกออกไหมคือวิธีที่เขาปลอบใจเขาจะพูดประมาณแบบนี้ แล้วก็หรือบางทีที่พูดตรงๆ บางครั้งอย่างครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าพูดคำว่า เขาไม่ได้ด่าแก <laughs> นึกออกไหมเขาไม่ได้ตั้งใจจะด่าเรา เพราะฉะนั้นอย่าไปดราม่ากับมัน อย่าไป overreact กับมัน เขาไม่ได้ด่าเรา คนที่พูด TED Talk คนนี้นะคะ ชื่อเฟเดริกอิมบาเนี่ยเขาเป็นกรรมการที่อยู่ในสนามฟุตบอลนึกออกไหมคนที่เป่าปี๊ดปี๊ดแล้วให้ใบเหลืองใบแดงใบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะถูกโดนโจมตีทุกครั้งที่เขาให้ใบเหลืองใครให้ใบแดงใคร นึกออกไหม เวลาที่เขาให้ใบเหลืองใครให้ใบแดงใคร คุณว่าเขาโดนด่าไหมคุณเคยเห็นใช่ไหมคะทุกซีนเลยเวลาแบบเขาให้ใบเหลืองใครให้ใบแดงใครนะคนจะเดิน นักฟุตบอลจะเดินเข้ามาแล้วก็ด่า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 จนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย คนไทยนี่มีตามไปยิงด้วยนะ <laughs> ใช่ไหมได้เคยได้ยินไหมคะคือคนที่จะทำตำแหน่งกรรมการนี้ได้เนี่ยเขาจะต้อง บอกตัวเองเสมอว่า don't take it personally คือนี่มันบทบาทของฉัน เขาไม่ได้ด่าฉัน เขาด่าบทบาทของฉัน อย่าเอามันมากลุ้ม อย่าเอามาเสียใจ อย่าเอามาเครียด ทีนี้หลินเลยคิดว่าเฮ้ยวิธีที่เขาพูดคำนี้พอมันพูดเป็นภาษาไทยอ่ะมันคืออย่าอย่าคิดมาก อย่าเก็บไปคิดมาก มันเขาไม่ได้ด่าเรา เขาไม่ได้พูดถึงเรา มันไม่ใช่เพราะเราหรอกอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำนี้เวลาที่เรา จะพูดเรื่องนี้ก็เลยเอาเอาไอ้ TED Talk Content เนี้ยมาพูดจะมาพูดในสไตล์ของเราเองนะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้เราอะ ล่าสุดมีใครทำให้เราโกรธไหมมีใครทำให้เราหงุดหงิดไหมคะมีทำให้เราน้อยใจไหมคะเนาะบางที บางทีเวลาถามเนี่ยนึกไม่ออกนะแต่เดี๋ยวพอเดินออกไปปุ๊บไปเจอของจริงค่อยนึกออกทุกทีเลย <laughs> ไม่เป็นไรเรื่องไม่ดีเราไม่ต้องจำนะคะเพราะฉะนั้น จะบอกว่าเราลองคิดสถานการณ์แบบนี้นะลินเชื่อว่าพวกเราทุกคนเคยเป็นลินเองก็เป็น ลินเนี่ยอย่างเช่นนะเอาง่ายๆนะในเคสของเพื่อน เคยเจอไหมเพื่อนนะคะ นัดเพื่อนสนิท ไม่เจอกันนานละ จะนัดจะทานข้าว นัดทานข้าว ทุกครั้งที่ถึงเวลานัด สมมุติว่านัดกันวันเสาร์ วันศุกร์จะโทรมา แกฉันติดนัดว่ะ เฮ้ย แกของเราเลื่อนไปก่อนได้ไหม เลื่อนไปก่อนได้ไหม เลื่อนแบบนี้ติดติดกันนะ ทุกครั้งที่พอเลื่อนไปเป็นอาทิตย์หน้า พอใกล้ๆถึงอาทิตย์หน้า เฮ้ยหลิน ฉันติดอันนี้อีกแล้วว่ะ เฮ้ยไปไม่ได้ว่ะ เลื่อนไปก่อนนะ เลื่อนไปก่อน แล้วเลื่อนแบบไม่มีวันระบุด้วยนะ เลื่อนไปก่อน เลื่อนแบบนี้สามครั้ง เราเคยเจอไหมคะ เคยเจอไหมคะ เป็นไงคะ ข้างในรู้สึกไงคะ เวลาเพื่อนเลื่อนเราสามครั้ง เลื่อน last minute ด้วยนะ คือแบบพรุ่งนี้จะเจอกันสิบโมงเช้าอย่างเงี้ย โทรมาคืนนี้เลื่อนอะ รู้สึกยังไง อ่ะ นี่คืออารมณ์โกรธละ อารมณ์เสียใจละ อารมณ์น้อยใจต้องมีแน่นอนถูกไหมคะ เพื่อนอีกเคสหนึ่งก็มีนะ อ่ะ สมมุติเคสนี้แหละ เคสที่โทรมาแล้วเลื่อนเราสามรอบ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายเลยนะ ครั้งที่สาม เปิดเข้าไปในโซเชียลนะ ไปเจอเขาถ่ายรูปลง Facebook ไปกินข้าวกับเพื่อนอีกแก๊งนึง นี่มันเจ็บตรงนี้ ถูกไหมคะ ถาม ถามว่าตอนนี้ถ้าเป็นคุณ คุณจะรู้สึกยังไง อ่ะ อันนี้ไว้ฝากไว้หนึ่งเรื่อง เรื่องที่สอง สมมุติว่าเราอ่ะกำลังมีเรื่องต้องการจะปรึกษาใครมากๆเลย เราเอาความตั้งใจ เอาเรื่องที่หนักใจเรา เราอยากเรียกเพื่อน เฮ้ย เธอ เธอ มา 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 มาฟังฉันหน่อย ฉันมีเรื่องกลุ้มใจมาก อยากได้คำแนะนำจากเธอมากเลย ระหว่างที่เราพูดไปนั้น เล่าไปด้วยความอินกับสิ่งที่เราพูดนั้น เขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็เดินออกไปรับโทรศัพท์เลย เข้าใจไหม เคยเป็นไหม คือเวลาแบบเรากำลังอินอยู่ เรากำลังแบบอธิบายเรื่องของเราอยู่ เจ๊รับโทรศัพท์ออกไปเดินออกไปข้างนอกแล้วยืนคุยนานมากพอกลับมาเราไม่มีอารมณ์แล้วอะ <laughs> เข้าใจไหม นี่คืออารมณ์ที่สองที่พูดเรื่องใกล้ตัวและเรื่องของตัวเองเลยนะคะ เรื่องที่สามก็มีนะคะ คุณเคยเป็นไหม เราตั้งทำ presentation เราพรุ่งนี้เรามี presentation เราโอ้โหวันนี้ทุ่มเทสุดๆ ทำงานเต็มที่ทำงานแบบ คือนอนตีสองตีสามเพราะปั้นให้ดี คิดว่าโดนทุกดอกคือแบบมั่นใจมาก พรุ่งนี้ไป present พอไป present เสร็จปุ๊บ ยังไม่ทันจะ พอ present จบปุ๊บ โอ้โห โดนยิง โดนยิงกราด ปุ้ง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  คือเละ ทั้ง presentation มีแต่เรื่องตำหนิ ไอ้นั่นก็ไม่ดี ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ ไอ้นั่นก็ผิด target อันนี้ก็ผิด strategy อย่างเงี้ย คุณว่า <laughs> เราเป็นเราอ่ะจะรู้สึกยังไงตอนนั้น ถูกไหมคะ หรือบางทีที่เวลาคุณ เอาง่ายๆนะ บางทีเราเป็นเจ้านาย เราเรียกลูกน้องมาคุยด้วยนะ กำลังคุยเรื่องของเขาแท้ๆเลย ดันหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็นั่งจิ้ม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 อะไรไม่รู้โกรธไหม <laughs> ของขึ้นไหมคะ แล้วคุณพี่ของขึ้นเป็นยังไงคะ แชร์ให้ฟังได้นะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้เรามาคุยกันเรื่องหลัง อันนี้หลินแชร์จากประสบการณ์ของหลินเองที่เคยเจอมาทั้งนั้นเลยนะคะ หรือเป็นเป็นอย่างนี้ไหมเป็นเรื่อง gossip gossip นะคะ เป็นแบบนี้ไหมคะ บางทีเราตอนเมื่อก่อนทำงานอยู่ในองค์กรใช่ไหมคะ เวลาเราเดินผ่านแผนกหนึ่งอะ เขากำลังแบบสุมหัวกันอะแล้วคุยอะไรกันเงียบๆเงียบๆก้มหน้ากัน แล้วก็นั่งคุยคุยคุยกันแล้วแบบพอเราเดินผ่านอะเขาแยกตัวแตกตัวออกไปนั่งโต๊ะของตัวเอง <laughs> obvious ไหมคะ รู้สึกไหมคะ เอ๊ะ แปลกๆ หรือเราเดินผ่านตามท้องถนนแล้วเขาก็มีการแบบหันมามองเรานะ มีเขาคุยกันสองคนแล้วหันมามองเรา แล้วก็giggling หัวเราะหัวเราะ มองเราแล้วก็หัวเราะหัวเราะอย่างเงี้ย แปลกไหมบางทีเราก็แบบงงๆเหมือนกันนะคะ คือคนบางคนก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นก็ได้ ผู้ชายขับรถ เคยเจอคุณต้องเจอแน่นอน เวลาขับรถอะแล้ว ขับขับไปแล้วอยู่ดีๆ มีคนตบไฟสูบตบไฟใส่ฮะตบไฟใส่ บีบแตรปีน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 ไอเราก็ขับของเราแบบ คือชิลของเราอยู่ดีๆทำไมมาปีนปีนใส่เราทำไมเป็นไหมคะ โกรธไหมคะ คุณทำยังไงคะ คือถ้าคนมีสติหน่อยก็แน่นอนอาจจะควบคุมความโกรธได้ แต่ถ้าไม่อ่ะ คุณอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือ ล่าสุดที่ที่ไปหัวหินมานะคะ เราเช่ารถมินิบัสมา รถมินิบัสใหญ่แบบไม่ได้เป็นบัสใหญ่เป็นมินิอยู่ขึ้นได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าคน เราก็ขับรถไปเสียงมันดังมาก เราคิดว่าเราวิ่งเร็วมาก <laughs> แล้วแล้วเขาก็เออ แล้วก็ได้ยินเสียงคนบีบแตรตลอดเวลา ปีนปีนปีนตลอดเวลาเลยค่ะ ปีนว่ารถเรา เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่อยู่ดีๆ เราจะแบบโกรธ หรือเราจะไม่พอใจหรือเราจะปี๊ดของขึ้นเป็นไปได้ จริงไหม อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราจริง ๆ คุณว่าอะไรเนี่ยที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีอะ ต้นตอและต้นหัวใจสำคัญที่ทำให้เราปี๊ดแบบนี้อะ จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอีโก้ค่ะ หรืออัตตาค่ะ มี myself and I อ่ะคือ ชีวิตฉัน เรื่องของฉันมีแต่ฉันและเพื่อฉันเท่านั้น เพราะฉะนั้นเธอทำทุกอย่างเนี่ยอะไรที่มันกระทบกับฉันอะไรกระทบกับโลกฉันนะฉันปี๊ดแน่นอนของขึ้นแน่ๆ ถูกไหมคะ ประเด็น ในหัวข้อนี้บอกแล้วว่าเรามีสองหัวข้อที่เราคุยกัน หัวข้อแรกคือวิธีที่หนึ่งที่เราจะทำให้เราโกรธน้อยลงและเสียใจน้อยลง วิธีที่หนึ่งเราเรียกว่า it's not about me เราต้องบอกตัวเองว่ามันอาจจะไม่ใช่เราก็ได้นะ หรือบอกไปเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับเราหรอกเรื่องนี้คือเขาไม่ได้พูดถึงเรา personally อ่ะ คือเขาไม่ได้พูดถึงเราหรอกอย่าเก็บไปคิดมาก เขาไม่ได้ด่าเราหรอกอย่าเก็บไปคิดมาก คุณลองคิดดูนะ ถ้าเกิดว่า call center นะ เป็นคนเนี่ยรับโทรศัพท์คนโทรมาด่าตลอดเวลาโทรมา complain นู่น complain นี่ customer service นะคะ โทรมารับโทรศัพท์แน่นอนโทรมาต่อว่าหลายเรื่องมาก เวลาโทรมาต่อว่าแล้วยังไงคะ พอมาต่อว่าแล้วคุณเป็น customer service คุณคุณ take it personal ไหมคือคุณรู้สึกเหมือนเขาด่าพ่อด่าแม่เราอยู่ไหมไม่ใช่จริงไหม customer service นะคะ ตอนที่ทำเอ่อต้องดูแลถ้าคุณดูแล customer service หรือ call center นะคะ คุณจะต้องรู้ว่า นี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก่อนที่คุณจะรับสาย และนี่คือสิ่งแรกที่เฟเดริกอิมบาที่เป็นคนที่พูด TED Talk นี่เขาพูดว่าเขาเป็นกรรมการฟุตบอล สนามฟุตบอลใหญ่ๆนะคะ กรรมการฟุตบอลเนี่ยนะ สิ่งที่เขาต้องทำนอกจากหนึ่งเขาจะต้องแข็งแรงทางกายแล้ว เขาจะต้องแข็งแรงทางใจด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะบอกตัวเองเสมอก่อนที่เขาเรียกว่า prep talk ก่อนที่เขาจะออกไปทำงานออกไปเป็นกรรมการอยู่ในสนามฟุตบอล เขาจะต้องบอกกับตัวเองว่า มันไม่เกี่ยวกับเรา มันไม่เกี่ยวกับเรา it's not about me it's not about me คือต้อง brain wash แบบนี้ it's not about me แล้วอย่าเอาเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องเก็บไปคิดแล้วเราจะเสียใจโกรธโดยไม่ใช่เรื่อง เราไปเอาเรื่องพวกนั้นมาใส่สมอง เราเอาเรื่องนั้นมาเป็น take เป็นตัวเรา เราคิดว่าเขาว่าเราจริงๆมันไม่เกี่ยว it's not about me เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปได้ไหมคะ ว่าไอ้ที่เพื่อนนัดกินข้าวเราเนี่ย แล้วเขาก็เลื่อนแล้วเขาก็เลื่อนแล้วเขาก็เลื่อนอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับเรานะ แต่เพราะถ้าเราเอาแต่ตัวเองเป็นหลัก อีโก้เยอะๆหน่อยแบบ เฮ้ยแม่งไม่เห็นคุณค่าเราเลยอ่ะ เฮ้ยมองเห็นเราเป็น last priority อันนี้ใช้ไม่ได้ เฮ้ยอันนี้ เห็นแต่คนอื่นสำคัญกว่าเราเหรอ นี่เรารักกันมาขนาดไหน เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยอนุบาลนะเฟ้ย <laughs> นึกออกไหมคือถ้าเราคิดแบบนี้ แน่นอนเราก็จะงอนเพื่อนวันละร้อยรอบ ปีละร้อยรอบถูกป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเราต้องคิดว่า it's not about me ประเด็นของ it's not about me นะคะ ก็คือ คิดในมุมเขาบ้างค่ะ และหาทางเป็นไปได้อื่นว่ามันเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นมันจะมันจะมีทางอื่นไหมที่จะเป็นไปได้เรื่องอื่น เช่น อย่างสมมติว่าเพื่อนคนนั้นเขาอาจจะมีเรื่องสำคัญ ซึ่งมันสำคัญกับงานของเขาจริง ๆ ซึ่งมันสำคัญกับชีวิตของเขาจริง ที่มันสมมติเขานัดเขาเลื่อนนัดเราก็อาจจะเพราะว่าเฮ้ยเขามีงานช่วงนี้จริง ๆ และหรือเขาอาจจะคิดได้แค่ว่าเฮ้ยเราสนิทกันมากเอาไว้ก่อนเป็นไปได้ไหมแต่เพราะเขาคิดว่านี่คือ เราสนิทกันแล้วอะเรารู้ใจกันแล้ว เราไม่ต้องอธิบายกันเยอะอะเขามองเราด้วยความรัก เขามองเราด้วยความไว้ใจอะแต่เราอะไปมองแบบนั้นเพราะมองถ้าเรามองจากมุมเรา มองจากอีโก้ โลกหนาๆของเราเนี่ย เราก็จะโกรธ เพราะเรามองแต่มุมของเราไงแต่ถ้าเรามองมุมเขาเราจะรู้ว่าเฮ้ยเพื่อนบางทีเขาเขามองดีอะเวลาที่เราคุยกับเพื่อนแล้วเราต้องกำลังต้องการปรึกษาเขาบางเรื่องกำลังอินกับเรื่องนั้นมากๆ พูดไปยังไม่ทันขาดคำเพื่อนหยิบโทรศัพท์แล้วออกไปเดินออกไปจากวงสนทนามีเรากันแค่สองคนเขาเดินออกไปจากวงสนทนาไปยืนโทรศัพท์ เป็นนี่คือถ้าเป็นเราเราก็ของขึ้นถูกไหมแต่ถ้าเรามองความเป็นไปได้อื่นเป็นอะไรได้บ้างคะเออถ้าคุณมองคนอื่นแล้วมองเป็นทางเป็นไปได้อื่นของเขาคืออะไร ความเป็นไปได้อื่นของเขา คุณว่าเป็นไปได้ไหมที่เขากำลังรอนัดสำคัญของเขาอยู่ เขาก็มีเรื่องสำคัญของเขาเหมือนกัน เขาก็มีเรื่องที่มันเป็นตายกับเขาเหมือนกันน่ะ ซึ่งเราทุกคนบนโลกเนี้ยมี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  myself and I สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน เรื่องของเขาก็สำคัญเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราลองมองด้านนั้นด้าง เราอาจจะปล่อยวางแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเออ ไม่ต้องโกรธก็ได้อะเออไม่เป็นไรโอเค เธอก็มีเรื่องไปเลยตามสบาย เดี๋ยวกลับมาว่างแล้วกลับมาคุยกัน เรา take it easy อย่างนี้ได้ไหม คนบางคนเนี่ยไม่เคยเจอคนที่แตกต่างมากๆ พอบางทีเราไปเจอคนที่ต่างมาก เช่น เราเป็นคนน่ารักเรียบร้อยสุภาพสุขุม แล้วเราไปเจอคนที่ค่อนข้างแรงเป็นเจ๊แรงสาวแรง เขาอาจจะพูดกับเราแรงๆก็ได้ แต่คุณรู้ไหมบางครั้งเขาก็พูดอย่างนี้กับทุกๆคนน่ะ ประเด็นก็คือถ้าลองสังเกตดูถ้าเขาเป็นอย่างนี้กับคนอื่นๆด้วย ก็แสดงว่ามันไม่ใช่เรา ยกเว้นอย่างเดียวว่ากับคนอื่นเขาไม่เป็นเลย มีแต่เป็นกับเราคนเดียว อันนี้อาจจะต้องคิดนิดหนึ่งถูกไหมเนี่ยเวลาเรื่องที่เราพยายามคิดวิธีการที่จะให้คิดอยากจะให้คิดแบบนี้นะคะว่าหนึ่ง it's not about me ถูกไหม it's not about me สองให้ไปมองในมุมไม่ใช่ไม่ใช่ข้อสองนะคะหมายถึง it's not about me เนี่ยวิธีคิดก็คือให้ไปมองในมุมเขาบ้าง ไปอยู่ในสถานการณ์ของเขาบ้าง ไปดูมั้งว่าตอนนี้อะไรสำคัญสำหรับเขา และมองคิดหาทางเป็นไปได้อื่นๆ ทางเป็นไปได้อื่นๆ ที่เฮ้ยมันเป็นไปได้ไหมที่เป็นแบบนี้เป็นไปได้ไหมที่แบบเฮ้ยที่บ้านเขาอาจจะมีคนป่วยหนักโทรมาก็ได้ เฮ้ยตอนนี้เขาอาจจะมีเรื่องสำคัญที่เขาจะต้องไปดูแลก็ได้ เฮ้ยตอนนี้มีใครอุบัติเหตุหรือเปล่านึกออกไหมมันเป็นไปได้ทั้งนั้นเลย ถ้าเรามองใจกว้างหน่อย มองในมุมเขาแล้วก็มองทางเป็นไปได้อื่นๆนะคะผมเชื่อว่าถ้าคุณมองแบบนี้ได้ คุณก็จะไม่เกี่ยวกับเราละนึกออกไหมรู้ไหมว่าไอ้รถไอ้เออไอ้ไอ้ไอ้รถที่มันบีบแตรเราอ่ะ มันก็อาจจะเป็นว่าเฮ้ยเขามีคนป่วยหรือเมียเขาอาจจะคลอดลูกอยู่ในรถก็ได้เขาต้องการให้เราหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย แค่นั้นเอง สิ่งที่เราทำก็คืออ่าถ้าเขาสำคัญกว่าก็ให้เขาไป เราก็ไม่ต้องไปโกรธอะไรเขามากขนาดนั้นก็ได้ได้ไหมได้ <laughs> ใช่ไหมคะหรือคนที่เขานั่งคุยกันแล้วเขากิ๊กกักแล้วเราเดินผ่านแล้วเขาแบบมองหน้าเราแล้วก็หัวเราะกันสองคนเขาอาจจะรู้ไหมว่าหลินเคยเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็คือเวลาเดินไปแล้วมันมีคนสองคนเขานั่งคุยกันอยู่แล้วเขาก็มองเราเสร็จแล้วเขาหันไปหัวเราะกันแล้วหันกลับมามองแล้วเขาหัวเราะกัน จริง ๆเขาไม่ได้พูดถึงเราเลยนะคะเขาพูดถึงเรื่องของเขาแหละแต่เผอิญเราเดินเข้ามาเป็น moment ที่เราเดินเข้ามา มันนำสายตาเขาก็หันมามองเราเฉยๆแล้วเขาก็ไปคุยกันต่อ แต่ถ้าเรา take it personal อ่ะถ้าเราถือเรื่องนี้เราเก็บไปคิดมาก เราจะโกรธทุกคนบนโลกนี้เราจะไม่มีเพื่อนอ่ะ <laughs> เราก็จะเราก็จะแบบไม่มีคนอยากทำงานด้วย เราไม่อยากทำงานกับใครถูกไหมอ่าเรื่องนี้คือเรื่อง don't take it personal นะคะ ถ้าเราใช้วิธีการ don't take it personal ว่า it's not about me แล้วมันยังไม่ผ่าน มันยังไม่ work เรายังโกรธอยู่ เรายังรู้สึกไม่อะไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่โดนสถานการณ์นี้ไม่โดน ให้คิดอันที่สอง Probably it's about me หมายถึงว่าบางทีมันอาจจะเป็นเราก็ได้นะ มันอาจจะเป็นที่ตัวเราเองก็ได้นะ หมายถึงปัญหานะ <laughs> หมายถึงว่าไอ้ความคิดเนี่ยนะ มันอาจจะมาเพราะเราก็ได้นะ เป็นเพราะเราก็ได้นะ ถูกไหมคะ เหมือนอย่างที่ช่วงนี้มันก็มีคนพูดแบบนี้เหมือนกัน รู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ แต่มันเป็นเรื่องที่ทุกครั้งที่เราได้ยินมันโดน แล้วมันรู้สึกว่าอยากเอาเรื่องนี้มาเตือนเราค่ะ อยากเอาเรื่องนี้มาเตือนเราว่า เฮ้ย จริงๆมันในโลกนี้มันมันมีวิธีคิดแบบนี้ด้วย ให้เราเตือนเองจะได้ไม่ต้องเสียใจ จะได้ไม่ต้องโกรธคนอื่นบ่อยๆ <laughs> แล้วก็เสียใจเปล่า ไร้สาระ <laughs> กับสิ่งเหล่านี้ กลับมาที่ข้อสอง probably it's about me หมายความว่าบางทีมันก็อาจจะเป็นเราก็ได้นะ เออ มันอาจจะเป็นเราคิดไปเองก็ได้นะ หมายถึงมันอาจจะมีอะไรบางอย่างในเราก็ได้นะ ที่มันใช่ เช่น อย่างที่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าคน เดินอยู่ใน สมมติเราเดินอยู่ท้องถนน แล้วมีคนตะโกนออกมา ถ้าเราผอมแล้วมีคนตะโกนด่าเรา อีอ้วน เราโกรธไหมคะ เราหันไหมคะ ไม่หัน หรือถ้าเกิดเราอบอวบ เราค่อนข้างชับปี้ อ้วนๆหน่อย แล้วมีคนเรียกกุ้งแห้งเงี้ย เราจะหันไหมคะ แน่นอนนะเราไม่หัน เราจะหันก็ต่อเมื่ออะไรคะ ถ้าเขาเรียกคนสวย <laughs> เรียกคนสวยหันเลยทันทีถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่คนพูดอะไรบางอย่าง แล้วเราไปกระโดดงับมัน หรือเราหันไปตอบรับมัน มันแบบ มันเรารับมันเองอะเหมือนอยู่ในห้องประชุมแล้วมีคนตะโกนด่าไอ้โง่อย่างเงี้ย แล้วมีคนลุกขึ้นมา ในสามสิบคนนั้นมีลุกขึ้นมาสองคนแล้ว แล้วก็โกรธคนนี้มาก ชี้หน้าด่าว่าแกด่าฉันทำไมอะ นี่คือเรียกว่าร้อนตัวหรือว่า it's about me หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วบางครั้งการที่เรา เซนซิทีฟกับคำพูดของคนบางคน หรือการกระทำของคนบางคน มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นเราอยู่ในนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่เรามีประสบการณ์ เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เราอาจจะเคยด่าใครแบบนี้ <laughs> เราอาจจะเคยว่าใครแบบนั้นมาก่อน แล้วมันก็เลยรู้สึกมันโดนเราอะ หรือเราอาจจะเคยมี ความเชื่อบางอย่างว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องเรื่องนั้นอะอยู่ในตัวเรา เพราะฉะนั้นแทนที่เรา เวลาที่เราปี๊ดแตกหรือเวลาที่เราโกรธน้อยใจเสียใจพวกนี้ แทนที่เราจะเอามือไปชี้หน้าคนอื่นให้เอามือกหันกลับมาที่ตัวเองตอนนี้เลยว่า มันมีอะไรในตัวเราเหรอ ที่มันสะกิดใจกับคำพูดแบบนี้ มันมีอะไรในตัวเราเหรอที่ ทำให้เขาที่ที่เราต้องปี๊ดเขาขนาดเนี้ย หมายความว่าพอคุณเป็นแบบเนี้ยคุณจะไม่ไปโฟกัสที่เขาแล้วค่ะ คุณจะโฟกัสที่ตัวคุณเอง แล้วเวลาที่เราโฟกัสที่ตัวเราเองนะ เราจะไม่ไปว่าคนอื่น เราจะต้องคิดว่าอะไรบางอย่างนั้นที่เราเป็น เราเรียนรู้อะไรจากมันได้ และเราทำอะไรกับมันได้ไหม คิดว่าหลายครั้งที่เราปี๊ดอะไรบางอย่างที่มันไม่มีเหตุผลหรือมันฟังดูนอนเซนส์มากๆอ่ะ มันมาจากตัวคุณเองนั่นแหละ บางอย่างในตัวคุณเองนั่นแหละ ที่เป็น แต่ถ้าในเรื่องที่คนอื่นทำให้เราปี๊ดแล้วไม่มองเขากลับมามองที่เรานะคะ กลับมามองที่ตัวเราว่าอะไรบางอย่างในตัวเรามันจริงเหรออย่างที่เขาพูด แล้วหันมาดูว่าเราจะ พัฒนาอะไรไปได้บ้าง เราเรียนรู้อะไรจากตรงนั้นได้บ้าง ไม่มีใครในคนไม่มีใครคนไหนเลยจะทำให้เราเสีย เสียคุณค่าของตัวเองได้ นอกจากว่าเราเนี่ยเปิดประตู แล้วก็ให้เขาเข้ามาหรือเดินออกไปหยิบคำพูดเหล่านั้นกลับเข้ามาหยิบเอาขยะพวกนั้นเข้ามาในใจเรา แล้วเราก็ปิดประตูล็อกเอาไว้ เครียดเองโกรธเองเสียใจเองเสียเวลาเองค่ะ เสียเพื่อนด้วย เสียความสัมพันธ์ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้อยู่ที่ความคิดของเราเท่านั้นเอง อยากจะให้เรา รู้สึกว่าเรา สบายใจ โกรธคนให้น้อยลง เสียใจให้น้อยลง เพราะว่าหลินเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่เกี่ยวกับเราค่ะ It's not about me เพราะฉะนั้นอย่าไป take it personal อย่าไปเอาขยะที่เขาโยนทิ้งเอาไว้แล้วเอากลับมาข้างใน ก่อนที่จะเลิกเนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคที่คนใช้เยอะแล้ว แต่อยากลองใช้ดูอีกที ถ้าหลินบอกว่าหนึ่งแบงค์เนี้ยคือแบงค์หนึ่งพัน มีใครอยากได้ไหม เคยเห็นไหมเคยเล่นเคยได้ได้เห็นเล่นเกมนี้คะมีใครอยากได้ไหมคะ แบงค์หนึ่งพันนี้ ถ้าเกิดว่ามีใครอยากได้บอกเลย ถ้าเกิดว่าอยากได้เดี๋ยวหลินจะ ทำอะไรดี <laughs> เดี๋ยวคือถ้าอยากได้จะส่งไปให้อะเดี๋ยวจะโอนเงินส่งไปให้อะไม่ใช่โอนเงิน เดี๋ยวจะให้แผ่นเนี้ยส่งไปให้เอาไหม อ่ะใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาคนส่วนมากเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพันอ่ะให้พันหนึ่งเลยเอาไหมล่ะ ก็ต้องเอาถูกไหมนี่ถ้าหลินทำแบบนี้ ขยำซะจนแบบว่าไม่มีชิ้นดี ไม่มีชิ้นดี <laughs> บีบขยี้ขยำแบบเนี้ยละเอียดละเอียดละเอียด <laughs> จะส่งให้ <laughs> เดี๋ยวอันนี้เป็นกิจกรรมกิจกรรมในคลาส <laughs> อย่างนี้เอาไหมเอาไหม ยู่ยี่ยับยู่ยี่เอาไหม ทีนี้ นี่ไม่ใช่เจ๊น้ำ <laughs> โอเค เอาไหมคะ มันยังไม่ขาดนะคะ มันแค่ยู่ยี่แต่มันยังมีคุณค่าของมันอยู่ <laughs> เรามีคุณค่าในตัวเราเอง ยังไงมันก็ยังเป็นแบงค์หนึ่งพันไม่ว่ามันใครจะมาด่าเราใครจะป้ายสีเราใครจะพูดถึงเราไม่ดี คนมันจะด่าเรามันจะเรียกเราว่าอะไรก็ได้มันจะเกลียดเราหรือมันจะใส่ร้ายป้ายสีทำเละเทะอะไรกับเรา แต่จริงๆแล้วคุณค่าของเรายังอยู่ในนี้นะคะ หนึ่งพันนี้ก็ยังเป็นหนึ่งพันซื้อของได้นะคะ คุณเองก็เหมือนกันไม่มีใครมาทำให้คุณไม่มีค่าได้ถ้าคุณไม่ปล่อย เปิดหัวใจของคุณแล้วก็ไปหยิบขยะเข้ามาคุณล็อกกลอนให้ดี It's not about you ค่ะ Don't take it personally นะคะ <laughs> วิธีสุดท้ายลืมไป วิธีสุดท้ายที่จะบอกนะคะ คือเวลาที่เราเราไม่พอใจอะไรสิ่งที่เราทำได้ คืออย่าตกไปเป็นเหยื่อ ของการกระทำของเขา เราอย่าคิดว่าทุกคนเขา เนี่ยเธอทำแบบนั้น เธอต้องรับผิดชอบ เธอทำฉันเสียใจเธอต้องรับผิดชอบ เธอทำฉันน้อยใจ เธอต้องรับผิดชอบ เธอทำอย่างนั้น เธอทำอย่างนี้ฉันเป็นเหยื่อ ฉันเป็นเหยื่อ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย แล้วถ้าเราจะพลิกสถานการณ์ไม่เป็นเหยื่อล่ะคะ เราจะต้องทำยังไง พลิกสถานการณ์ไม่เป็นเหยื่อคือบอกเขาเลยค่ะ speak it up ค่ะ เดินไปบอกเขาเลย ลินเองก็ทำนะคะ กับเพื่อนที่ลินเลื่อนเลื่อนลินสามสี่ครั้งเนี่ย อันนี้เพื่อนเพื่อนจริง ลินบอกเขาจริง ๆ เลยบอกว่า เออแก แกโทนเลื่อนนัดฉัน last minute สามครั้งแล้วอะ่ะ ฉันรู้สึก อันนี้คือพูดสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ blame นะคะ แล้วก็บอกความรู้สึกของเราลินก็บอกเลยว่าเรารู้สึกเหมือนเธอไม่ให้ความสำคัญกับเราเลยเราน้อยใจ พูดกับเขาตรงๆเลยค่ะ แล้วพอพูดแบบนั้นก็แน่นอนเพื่อนเราเนอะรักกันมาตั้งแต่เด็กก็จะบอกเฮ้ย เราไม่รู้เลย เราคิดว่าเราแบบ เราคิดว่า you โอเคกับเรามากๆ เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเข้าใจกัน เราก็เลยเอาเรื่องนี้ไปทำกับคนอื่นก่อน แล้วของเราเราคิดว่าเราเข้าใจกันอ่ะ เฮ้ยไม่เอาหน้าหายค่ะ <laughs> วิธีที่จะจัดการกับ กับความรู้สึกที่เราเป็นเหยื่อหรือ victim เนี่ยคือการที่ ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราคิดแล้วมันไม่โอเค เรา มันยังไม่ดีขึ้น บอกกับเขาเลยค่ะ speak it out ค่ะ บอกเขาไปเลยว่าสิ่งที่เขาทำมันทำให้เรารู้สึกยังไง ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นหรอกค่ะ เชื่อว่าทุกคนมี positive intention หรือมีความตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเราหรอก เขาก็มีเรื่องของเขา เขามีเรื่องสำคัญของเขา เขาอาจจะมองข้ามเราไปบ้างในบางโอกาสในบางเวลา แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ยาวนานแล้วเนี่ย เรื่องบางเรื่องต้องมองข้ามไปบ้างนะคะ uh, have a good time be positive stay away <laughs> social distance นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ